สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ดวงโดยรวมของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนธันวาคมในตรงนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะลีโอนะ ได้Six of Pentacles นะคะ King of Pentacles King of Cups แล้วก็ Six of Wands Seven of Cups The Lover Queen of Pentacles The Magician Three of Cups Six of Cups Ace of Swords Seven of Swords The Sun Page of Swords แล้วก็ Nine of Wands นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ โอเค เรามาดูพลังงานตัวตนของ ชาวราศีสิงห์หรือชาวลีโอกันเลยนะคะ ของคุณได้ Six of Pentacles นะ ในช่วงนี้อาจจะมีเงินมีทองเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาทำอะไรหยิบจับอะไร เป็นเงินเป็นทอง ยิ่งคุณให้คุณจะได้รับนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เงินทองของคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ยุติธรรม ถ้าคุณนั้นมีปัญหาในเรื่องของการเงิน สิ่งใดที่ถูกที่คิดว่าเขานั้นจะโกงเราอ่ะเขาไม่ได้โกงเรานะ แต่เพียงแค่ว่าในช่วงนี้เขาอาจจะขาดแคลนหรืออาจจะขัดสนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาจำเป็นต้องการขอความช่วยเหลือจากเรานะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้มาร้องขอหรืออาจจะพูดกับเราโดยตรงในตรงนี้ก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้เรานิ่งไว้ก่อนนะในเรื่องของการที่เรานั้น กระทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่การนิ่งของเราในตรงนี้เราไม่ใช่ว่าการนิ่งนิ่งโดยเปล่าประโยชน์นะ เป็นการนิ่งหาข้อมูลด้วยนะ เป็นการนิ่งหาข้อมูลหาความเป็นจริงหรือการเป็นไปในตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตาชั่งเกิดขึ้นนะ เราจำเป็นที่ต้องรู้ที่มาที่ไปของการที่เรานั้นจะได้รับเงินหรือการสูญเสียเงินไปในตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งเฉยได้นะคะในตรงนี้เนาะแต่ว่าการเงินของคุณดีในช่วงนี้นะคะ มั่นคงดีทำสิ่งใดเงินทองเข้ามา คิดสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีไม่น่ากังวลสิ่งใดนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินไม่ต้องน่ากังวลสิ่งใด สิ่งใดที่คุณนั้นคิดริเริ่มที่จะกระทำในตรงนี้นะคะ กำลังจะส่งผลทำให้เงินของคุณนั้นสะพัดเข้ามานะคะ เป็นเงินเป็นทองเนาะ สิ่งใดที่คุณนั้นกระทำอยู่แล้ว หรือสิ่งที่เคยทำอยู่แล้วในตรงนี้นะคะ ให้คุณนั้นปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ขยับโยกย้ายสักเล็กน้อยนะคะ จะเป็นการดีนะ จะเป็นมุมและองศาให้ไปดูฮวงจุ้ยนะ สิ่งใดที่เหมือนกับ มืดๆทึบๆทึนๆหรือแบบผู้คนไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจให้เรานั้นไปปรับตรงนั้นให้เป็นจุดเด่นหรือเป็นจุดที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ นะคะ จะเป็นลักษณะของการที่เรานั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มันจะดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องเพื่อนพี่น้องบุตรบริวารนะคะ ถ้าเราต้องการขอความช่วยเหลือนะคะ สามารถช่วยเหลือกันได้ หรือนำเพื่อนเข้ามาทำงานร่วมด้วยในตรงนี้จะเป็นการดีนะคะ หรือทำงานร่วมกับ ญาติพี่น้องท้องเดียวกัน หรือเป็นในเครือญาติในตรงนี้ทำงานร่วมกันดีนะคะ มีความสมัครสมานสามัคคีกันดีนะคะ ส่วนญาติในตรงนี้ให้การร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะ การพูดการคุยการคำปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดี เขาร่วมมือกับเรา เขา เป็นหนึ่งเดียวกันกับเรานะคะ เขาเข้ากับเราได้ดีในช่วงนี้นะคะ ส่วนบุตรบริวารนะคะ อาจจะต้อง มีเหมือนกับ เหมือนตัวเลือกตัวช้อยนิดนึงนะ เราต้องเลือกบุคคล ไม่ใช่ว่าเป็นญาติเราเราจะสามารถได้ทุกคนในตรงนี้ไม่ใช่เราต้องเลือกบุคคล ที่มีความสามารถที่สอดคล้องเราหรือเข้ากับเราได้ดีในตรงนี้นั่นเอง มันจะมีบางคนนะคะที่เรามองเห็นในตรงนี้นะคะ ที่เหมือนกับว่าในใจคอยขัดแย้งแหละ แต่ว่าในใจลึกๆแล้วก็ต้องการขอความช่วยเหลือจากเราอยู่ เขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรา และทำให้เรานั้นตายใจรับเขาเข้ามาในตรงนี้ และสุดท้ายท้ายสุดแล้วเขาก็จะมา เหมือนกับมาสร้างความวุ่นวายให้กับเราในตรงนี้ เราก็ต้องเลือกดูด้วยนะคะว่าเขาเคยมีประวัติมีวีรกรรมอะไรกับเราไว้หรือเปล่าในตรงนี้นะคะ ให้เรานั้นพิจารณาไตร่ตรอง คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะรับใครเข้ามาในตรงนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของอุปสรรคนะคะ ก็จะอาจจะมีความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้มากหรอกเพราะเขาทำอะไรเราไม่ได้นะคะ อาจจะมีความวุ่นวายใน เหมือนกับมีเรื่องรบกวนใจ รบกวนจิตรบกวนใจนะคะ เหมือนมาสะกิดเล็กๆน้อยๆในตรงนี้ หรืออุปสรรคในตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาของความรักที่เข้ามาแทรกและทำให้เกิดปัญหาในตรงนี้ก็เป็นได้ คู่อริก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่ารักคนคนเดียวกัน แล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งแย่งชิงกันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ในตรงนี้เนาะก็ต้องให้ระมัดระวังเล็กน้อยนะคะ ส่วนหุ้นส่วนคู่ครองนะคะ ในส่วนตรงนี้นะให้เรานั้นเหมือนมีการระแวดระวังอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ไม่ถึงกับขั้นต้องวิตกกังวลอะไรใด ๆนะคะ หุ้นส่วนในตรงนี้นะคะ เราก็ควรที่จะมีการที่เหมือนกับวางแผน มีการจัดการ มีการคิด create หรือเป็นการเหมือนกับ มีไอเดียใหม่ๆในตรงนี้เหมือนเป็นการคิดล่วงหน้าในการที่จะพัฒนาร่วมด้วย หรือเป็นการยื่นข้อเสนอใหม่ๆ เพื่อที่จะให้ ธุรกิจการงานของเรา หรืองานการของเราในตรงนี้มีการคืบหน้า หรือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสริม เพื่อที่จะเป็นการดี ในการทำงานหรือหุ้นส่วนในตรงนี้นั่นเองเนาะส่วนในเรื่องของคู่ครองนะคะ ถ้าหากใครที่ คิดถึงคนรักอยู่ในตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆเนาะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเหมือนกับว่า ยังอยู่ในจุดที่คุณนั้นสามารถที่จะไว้วางใจได้ ไม่ควรที่จะวิตกกังวลอะไรใดๆมากนักในตรงนี้เนาะแต่อาจจะมีความคิดถึงความ ห่วงหาเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาในตรงนี้บ้างก็ตาม แต่ว่ายังไงแล้วคุณก็จะสามารถรับรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงดีอยู่ยังคงโอเคอยู่ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ ในเรื่องของคู่ครอง ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในตรงนี้นะคะ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณสามารถดูแลจัดการตัวเองได้ดีบางคนนะคะ หันหน้ามาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น รักษาหุ่นมากขึ้น หรือกินดีอยู่ดีมากขึ้นในตรงนี้นั่นเองนะ หรือทำอะไรในทิศทางที่ดีมากขึ้น หรือปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมที่เคยเป็นในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้สุขภาพของคุณนั้นอยู่ในจุดที่แข็งแรงดีนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆนะ ส่วน ในเรื่องของความสำเร็จการเดินทางการโยกย้ายในตรงนี้สามารถเดินทางได้โยกย้ายได้ สามารถทำได้ตามใจนะคะ ประสบความสำเร็จดี มีการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ประสบความสำเร็จนะ จะมีลักษณะอาการที่ดูเหมือนกับว่าเราจะได้รับการสนใจหรือการใส่ใจกันมากขึ้นในสายงานนะคะ คือเหมือนกับว่าแต่ก่อนหน้านี้คำพูดของเราไม่เห็นค่า การงานของเราไม่มีผล หรือเราไม่มีตัวตนเราจะมีมากขึ้น เขาจะให้ความใส่ใจหรือ ให้การดูแลเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้นะ ส่วนในโชคลาภนะคะ ขึ้นอยู่การเด็ดขาดของคุณนะ อยู่ที่การลงมือทำการคิดการเด็ดขาดการตัดสินใจของคุณนะคะ โชคลาภจะมากับการที่ เหมือนกับคุณนั้นไม่ลังเลไม่ลังเลสิ่งใดคุณโฟกัสกับสิ่งนั้น และคุณยิงเป้าพุ่งเป้าไปในทิศทางที่เดียวกันในตรงนี้นะคะ โชคลาภก็จะชัดเจนมากขึ้น คุณจะมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากบุคคล หรือโชคลาภจากความฝัน หรือโชคลาภจากสิ่งใดก็ตามนะคะ คุณจะได้รับโชครับลาภนะคะ ในช่วงนี้นะ แต่ว่าอย่างไรแล้วในตรงนี้โชคลาภของคุณจะเด่นในเรื่องของการปฏิบัติและลงมือทำมากกว่าในตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะลังเลว่าเอ๊ะโชคลาภของเราจะมาในทิศทางใด บอกได้เลยว่าคุณกระทำสิ่งใดคุณก็จะได้รับโชคลาภในทางทิศทางนั้น คุณทุ่มเทกับสิ่งใดคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมานั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งใดที่คุณนั้นกระทำเอาไว้นะคะ สิ่งใดที่คุณนั้นเคยพัง เคยจบ เคย เคยเลิกลากันมาในตรงนี้นะคะ มันยังคงอยู่ในใจของคุณ แล้วก็สิ่งใดที่เป็นการซ่อนเร้นหรือการ หลบซ่อนอำพรางในตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาเข้ามาเป็นบทบาทหรืออิทธิพลต่อใจคุณทำให้คุณนั้นมีความวิตกกังวลหรือระแวง อย่างเช่นถ้าคุณนั้นมีรักสามเศร้าหรือรักซ้อนในตรงนี้คุณก็ต้องวิตกกังวลว่าเขาจะจับได้ไหม แล้วเขาคนนั้นจะรู้หรือไม่ แล้วเรื่องราวเหล่านี้จะแตกขึ้นไหม ความลับจะแตกหรือเปล่าในตรงนี้ คุณจะมีความวิตกกังวลแบบนั้น เพราะว่าคุณนั้นมีความเหมือนกับ ลักกินขโมยกินหรือหลบหลบหลบซ่อนๆอยู่ตรงนี้ หรือทำอะไรที่ไม่มีการเปิดเผยหรือเปิดเผยไม่ได้ในตรงนี้นั่นเองเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินในตรงนี้นะคะ สิ่งใดแล้วขอให้อยู่ในจุดที่โปร่งใส อยู่ในจุดที่ อยู่ในจุดที่แบบ อยู่ในจุดที่ไม่ใช่มุมมืดนะคะ ในตรงนี้เนาะก็คือให้เปิดเผยจะดีกว่านะ แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องปกปิดก็คือจะต้องระมัดระวังแล้วต้องมีการวางแผนกันอย่างดี ในตรงนี้นั่นเองนะแล้วก็ต้องดูถึงความสมเหตุสมผลของเราด้วย แต่ยังไงเราก็แนะนำให้ เป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็โปร่งใสจะดีกว่า เกิดอะไรเกิดขึ้นเราจะได้แก้ไขได้อย่างทันที ไม่ใช่แบบว่ามาหลบๆซ่อนๆแล้วยากต่อการที่จะแก้ไขในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราในตรงนี้ก็ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วกันนะคะ ประมาณนี้เนาะโอเคนะคะแล้วก็ในตรงนี้นะคะ สิ่งใดที่คุณนั้น กำลังคิดริเริ่มหรือการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิด การงานหรือความรักในตรงนี้นะคะ สิ่งใดที่คุณนั้นรอคอยหรือเป้าฝันอยู่ในตรงนี้ คุณจะประสบความสำเร็จ รอคอยคนรักคนรักก็มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมานะคะ แล้วก็การงานที่คุณนั้นกำลังเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้ แล้วคุณเป้าฝันที่อยากจะเริ่มต้นในตรงนี้ คุณสามารถเริ่มต้นได้เลย และคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะโอเคนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะก็ คำทำนายก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ